金を払えた方を勝たせてやる。俺の触れた分
สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเจอมา Double Six Vismoke NIJI นั่นเองนะเป็นสายวิ่งสีฟ้านะครับผมนะ ก็ผมน่าจะเล่นสีฟ้าแล้วผมก็แจก ID ในคลิปนี้เลยนะครับผมสีเขียวผมไม่ได้เล่นนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นสายวิ่งสีฟ้านะครับผมตัวนี้คุณสมบัติค่อนข้างเยอะนะ dodge มีสายฟ้าดึงธงก็มีสายฟ้ารอบธงนะฮะ skill เป็นพุ่งไประยะไกลด้วยนะครับผมโจมตีหลายฮิตนะ แล้วก็โจมตีศัตรูด้วย skill หรือไม่ก็ dodge ติดเขาจะ reshield นะครับผม เปิดด้วยแฮร์รี่เซเบอร์นะ แล้วก็ต่อด้วยแฮร์รี่นิคเคิลครับผมเป็นไงนะฮะเข่าสายฟ้า ตีไม่เข้าเลยเราหนีดีกว่านะฮะตัวนี้ไม่เน้นบวกนะผมเน้น ดึงธงแล้วหนีนะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนดึงธงนะผมมันก็จะมีสายฟ้าขึ้นมารอบธงแบบนี้ถ้าเรา dodge ออกจากธงมันก็ยังมีสายฟ้าอยู่นะประมาณ10วินะครับ น่าจะ10วินะ เรียบร้อยครับผมยึดไปฮะ เสียดายฮะผมตัวดึงธงเสร็จเขาไม่ reshield ให้เรานะฮะ ใครมาอุ้ยซาโบก็เปิดด้วยเฮลี่เซเบอร์ก่อน สายฟ้าผม ถ้าสายฟ้าโดนศัตรูเราก็จะ reshield ด้วยนะครับผมหนีก่อนนะผมเราไม่สู้นะซาโบนะ เราสู้ไม่ได้นะครับผมนะ ตัวนี้ผมเล่นได้อยู่ในแค่ rank A นะผมนะเป็น ID ดองนะผมแค่เอามา รีวิวทำคลิปเล่น คำๆธรรมดาธรรมดาเฉยๆนะครับผมนะดูเพื่อความสนุกนะครับผมประโยชน์อาจจะน้อยนะ แต่ก็คอย support ผมด้วยนะฮะ ก็แค่อยากมีคลิป gameplay เล่นเหมือนช่องอื่นบ้างนะครับผมนะ ก่อนเน้นดึงธงครับผมโหทีมเรากันธงไม่ได้สักตัวเลย ก็ยึดไปก่อนนะผมจะแพ้ 5-0 เอานะฮะ พายุอีกแล้วพายุ โอ้ไปแฮร์รี่เซเบอร์ครับผมติดช็อตไปหนึ่งฮะแล้วก็ตามด้วยแฮร์รี่นิโคลเข่าลอยสายฟ้าเป็นไงนะกระดึงธงฮะ แล้วเขาก็จะติดสายฟ้านะผมตัวที่เข้ามาแล้วเราก็จะ reshield เห็นไหมฮะ เราก็จะยิง shield รัวๆเลยนะถึงเขาไม่ติดสายฟ้านะ โอ้โหโดนเคาน์เตอร์หนีก่อนนะหนีก่อนเราสู้ไม่ได้นะโอ้แล้วก็ dodge สมินติดเฉยทุกคน เจอ skill 2วิต้า dodge ได้เฉยหนีก่อนนะผมสู้ไม่ได้นะตีไม่เข้านะ ถ้างั้นก็ต้องเจอแฮร์รี่เซเบอร์ครับผมฆ่าไม่ได้ก็ให้พายุฆ่าไปแล้วกันนะฮะ เป็นไงล่ะฮะ ติดช็อตตายไปฮะโดนพายุกำจัดนะฮะ โอ้โหยังสวยอลังการมากเลยนะครับตัวละครมันนะ ก็น่าจะเล่นสนุกนะครับผมสู้กับไซโล่หลายๆตัวได้เลยนะมัน กันสถานะด้วยนะครับผมถ้าเลือดมากกว่า50นะฮะ ชิวหายก็ยังกันสถานะอยู่แฮร์รี่เนคเคิลไปก่อน แล้วก็ตามด้วยแฮร์รี่เซเบอร์ อูซัน last shot ไปก่อนนะผม อูซันต่อยธรรมดาต่อยธรรมดา ไม่รู้ว่าจะกันทันหรือเปล่านะโอ้โหตรงกลางเจ๊งละดอทมิน เรียบร้อยครับผมท่านี้โอ้โห ดึงเป็นเป้แต่เพื่อนเล่นอย่างเคนะฮะ โอ้โหจบไปเกมแรกครับผมเล่นแบบขำๆนะ ไอดีผมแจกนะผมแจกเป็นแบบ บันไดไอดีคุณไปใส่เอาแล้วกันนะฮะ
金を払えた方を勝たせてやる。
ヘマはない。成功か死かだ。
มาครับผมเกมที่2เกมสุดท้ายครับผมเราก็จะเล่นแค่2เกมพอนะเดี๋ยวจะเบื่อกันนะเล่นนานๆเอ้าไม่มีใครดึงธงบ้านนะดึงเองก็ได้ฮะ โอ้โห ไม่มีสายโลที่ รอบนี้ทีมค่อนข้างตึงนะครับผมนะหมายถึงทีมเขานะไม่ใช่ทีมเรานะฮะ โอ้โหเราค่อนข้างที่จะสู้ยากนะเราไม่บวกนะเราไปดึงธงอย่างเดียวนะผม เราก็จะเปิดด้วยแฮร์รี่เซเปอร์ไปก่อนเลยแล้วก็โอ้ดึงธงไม่ได้นะ เราจะดึงธงไม่สนศัตรูก็ต่อเมื่อเรามีชิลนะฮะดึงธงก็จะมีสายฟ้าตรงนี้นิดหน่อยนะ ซาโบมาซาโบมาระวังฮะ ดีที่มีชิลเขาวิ่งมาหาสายฟ้าแล้วนะไปแล้วผมหนีแล้วผมไม่อยู่ฮะ อยู่ทำไมล่ะครับผม เจอใครผมเจอลูฟี่เขาไม่ติดสายฟ้าด้วยนะเดี๋ยวเจอแฮร์รี่นิโคลไปก่อนเข่าลอยครับโลแตกโดนทีเดียวโลแตกเลย โอ้โหขอดอสักทีได้ไหมแฮร์รี่เซเบอร์ไปก่อนนะหนีหนี หนีครับถอยก่อนถอยก่อนขอตั้งหลักก่อนนะฮะ ตีเขาไม่เข้านะฮะ ชิวเราก็ค่อนข้างที่จะบางนะเพราะว่าเวลเราน้อยนะเวลแค่80เองนะ ไปครับเราต้องแยกศัตรูออกจากกันนะฮะ อาศัยถ้าเขาลุมเพื่อนเราเพื่อนเราน่าจะสู้ไม่ได้ขอติดบูทด้วยว่ะ ติดบูทด้วยว่ะขอดอสักทีได้ไหม ดอสมินติดด้วยเป็นไงล่ะเจอสายฟ้าแต่เสียดายเขาไม่ติดสายฟ้า ปาดไปทีฮะ แฮร์รี่เบเซอร์นะครับผม แล้วก็เขาลอยแฮร์รี่เนโค เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนอย่าให้เขาเก็บอย่าให้เขาเก็บ ถอยฮะถอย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 ดึงธงไม่ได้โอ้โห พ่อช่วยด้วยพ่อ โอ้ถอยฮะ พ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วย พ่อตายฮะ โอ้พ่อผมพ่อคุณตายดอทมินเรียบร้อยครับเก็บ2โอ้ติดสายฟ้าไป1ดีชิวมา1ทีฮะ ถอยก่อนแฮร์รี่เบเซอร์เป็นไงล่ะ แต่เราปาดเบาไปหน่อยนะแฮร์รี่เนโค ดูเห็นอะไรไหมฮะตีลูฟี่เขาแค่ดอกละ4นะดอทมิน ไม่ติดว่ะตีธรรมดาเอาก็ได้อุ้ย ซาโบโดนลุม3โดนลุม2แบบนี้อะไรไปสู้3ตัวด้วย เอาอะไรไปสู้ครับผมตายอย่างเขียดนะฮะโอ้โห ก็ดูขำๆนะครับผมมันก็จะเล่นประมาณนี้นะผมมันก็ ต้องใช้ฝีมือใช้ skill play แล้วก็ ใช้ไอ้ sup ปาร์ตี้ที่ฟูๆหน่อยนะครับผมมันน่าจะเล่นสนุกนะ ถ้าใคร dodge แม่นๆ dodge เก่งๆบอกเลยว่ารีชิวแบบ เยอะมากนะฮะ โอเค ไปฮะ ดูว่าที่ตานี้เราจะชนะวะเจอทีมตึงแต่ทีมเราก็ตึงเหมือนกันนะผม หนวดขาวเราตึงว่ะ เปิดไปแฮร์รี่เซเบอร์โหติดช็อตแล้วหนึ่งเห็นไหมแฮร์รี่เนโคคงไม่โดนใครเลย ไปตีธรรมดาตีธรรมดาจบไปครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye สวัสดีครับผม ฮ่าฮ่า